เช้าๆ แล้วพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อครับ เกี่ยวหญ้าให้วัวนะครับ หญ้ายาวๆ สวยๆ อ่อนๆ เห็นยาวไปหน้าเห็นบ่ สิอ่อนไปหน้า สิอ่อนไปหน้า กมลาไสย โรงฆ่าสัตว์กมลาไสยนะครับ